คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ค่ายเกมจ็อกเกอร์นะฮะ มาดูกันหน่อยครับ ว่ามีอะไรดีบ้างครับมา โอ้โห ป้าตาม่วงนะฮะแพงสุดนะฮะลองมาแผ่นหลังนะฮะ เขียวนะฮะมา เอาหน่อยเฮ้ย อ๋อ ถ้าสมมุติว่าเข้าฟรีเกมนะฮะเราจะได้ พวกป้าลุงลุงหมาหมาอะไรนะฮะ จะกลายเป็นสีทองนะฮะ เหมือนตัววายเชื่อมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพิ่มกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ มาดูกันหน่อยครับว่าจะบวกได้หรือเปล่านะครับเฮียขอปรับเบ็ดไปที่40 50เท่าไหร่ดีวะ เอา50แล้วกันครับมา จะได้กำไรหรือเปล่านะครับวันนี้เฮียพกทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับ มา เอาหน่อยเฮ้ยลูกพี่ มีดียังไงงัดมาฮะหน้าเกมนะฮะ วันนี้มาลองเล่นให้ดูนะครับค่ายโจ๊กเกอร์นะฮะวันนี้เฮียบวกมาจากกีเลนนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับบวกที่มังกรอีก 12,000 นะฮะ เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โห ว้าวแบบนี้ก็สวยดีครับ โอ้โห ไม่จ่ายอะไรสักอย่างนะฮะเพิ่งจ่ายเองนะฮะ เอาดีๆ โอ้โหว้าวอะไรขนาดนั้น โอ้ย ฟรีเกมต้องมาช่วยแล้วครับจังหวะนี้นะฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเบคเวนไปดิครับ บวกมา500 บาทครับ นั่นแหละ เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โห บวกมา75 บาทครับ ก็ถือว่าบวกอยู่นะ มาดิ โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับแบบนี้นะฮะ เอาหน่อยลูกพี่ โอ้โห โอ้โหบวกมา225 บาทครับทุกคน มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โหป้า ได้มาอีก350 บาท เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โห ยังไม่ซื้อนะครับ มา เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โหวันนี้เซ็งว่ะทุกคน บอลก็เสียสล็อตจะมาเสียอีกหรือเปล่า มาดิ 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 มึงจะกินไปกี่หมุนแล้วเนี่ยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เอาจริง เอาจริงๆอะไรกันเนี่ย โอ้โหจะไม่เข้าจริงๆเหรอ โอ้โหแย่แล้วทุกคนแย่ละแย่ละ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห2,700นะ นี่ขาดทุนยับเลยฮะ มาดิ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วแบบนี้นะฮะ โอ้โหเอาว่ะ เฮ้ยจริงดิ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย2,700เหลือ1,100โอ้โหอะไรกันครับ เฮ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเด้อ โอ้โห เฮ้ยถ้าไม่เข้าฟรีเกมนี่กูจบแล้วนะ โอ้โหทุกคน ไม่ไหวจริงๆ โอ้โหกว่าจะเข้าไอ้เวนเอ้ย โอ้ย โหทุน 5,000 ครับเหลือแค่975 บาทครับทุกคน โอ้โหคิดดูเถอะ มา อันไหนดีน่าสตาร์ทไปดีครับ ยังไง เอาดีๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เอาดีๆ โอ้โหมา โอ้โหไปกาวีนไปดิครับ โอ้โหดอกนี้ฮะ เฮ้ยเกมดีนี่ว่ะเฮ้ย โอ้โหเกมดีว่ะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เกมดีนี่หว่า เอาว่ะทุกคน โอ้โห เอาดิ โอ้โห เกมดีนี่หว่าเฮ้ยโอ้โห เอาว่ะทุกคน เฮ้ยเกมดีว่ะ แม่งแจกชิบหายเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ยเกมดีจริงๆทุกคน โอ้โห บวกมา 9,000 แล้วครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยสุดจริงว่ะเกมเนี้ย โอ้โหทุกคนต้องลองมาเล่นดูเองนะฮะ โอ้โห หูยกำไรเน้นๆเลยว่ะทุกคน กำไร 8,000 นะครับทุกคน โอ้โหถ้าได้ควรเลิกนะครับอย่าฝืนเล่นต่อแบบเพียนะฮะ เอาว่ะ เฮ้ยเกมดีว่ะ โอ้โห โอ้โห มาลุยกันต่อครับมา ลองมาเล่นดูนะครับจ็อกเกอร์นะฮะเกมดีนะฮะโอ้โห แต่เข้ายากนะฮะแต่ถ้าเข้านะฮะจ่ายจริงนะฮะโอ้โห มาดิ เกมดีเลยทีเดียวนะครับ มา มีดียังไงงัดมาครับผม มีดียังไง เฮ้ย ไม่เอานะ อะไรโอ้โห เซ็งว่ะ มาดิ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับซื้อดิครับรออะไรฮะ โอ้โห เอาดิ เอาดิโอ้โหตังกูก็ลดเร็วจัด เฮ้ย เงินกูก็ลดเร็วจัดเกินไป มา โอ้โห ถ้าได้กำไรดอกนี้นะฮะเลิกเลยทันทีนะฮะไม่ฝืนต่อแน่นอนครับ มา เอาดีๆป้า มาลองดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ดอกนี้จะกำไรในไหนหรือเปล่านะครับมา เฮ้ยเอาดิ เอาดิ ขุดทองไปให้เต็มเลยลูกพี่มา มาดิ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาดิ โอ้โหทุกคน เฮ้ยมันสุ่มนี่หว่า โอ้โห อย่างแย่เลยครับ โอ้โหถ้ามันสุ่มแบบนี้มันไม่ได้อะไรจริงๆนะครับทุกคน โอ้โหบวกมา1,200เองว่ะ โอ้โหแล้วไว้จะมาแก้คืนใหม่นะครับ ถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้เฮียก็บวกมาเยอะแล้วนะครับ มา เรามาดูอีกสักตั้งนะครับมันจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ก็บวกมาโอ้โห 8,000 นะฮะทุกคน อย่าฝืนเล่นต่อแบบเฮียนะฮะถ้าได้ควรเลิกนะครับ วันนี้เฮียจะต้องไปแล้วนะครับพอบวกมาแล้วนะครับ 8,000 นะฮะ แล้วเจอกันใหม่แน่นอนครับในคลิปหน้านะฮะ วันนี้เฮียต้องขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายยาฮู